สวัสดีค่ะ พบกับห้องสมุดประชาชนอำเภอกระสังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำความเข้าใจสุดยอดอาหารนะคะ ที่ช่วยรักษาหวัดได้ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในครั้งต่อๆไป และที่สำคัญนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ห้องสมุดของเราด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารนะคะ สุดยอดที่ช่วยรักษาอาการหวัดได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกก็คือโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตนะคะจะช่วยเพิ่มการทำงานนะคะ ของเซลล์เม็ดเลือดขาวนั่นเองค่ะ ในส่วนของอาหารรสเผ็ดนะคะ ก็จะช่วยลดอาการคัดจมูกหายใจโล่งขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของกระเทียมนะคะ ออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัสค่ะ และแบคทีเรียค่ะ และยังช่วยกระตุ้นการทำงานนะคะ ของเซลล์เม็ดเลือดขาวได้ด้วยค่ะ ในส่วนของน้ำผักผลไม้สดนะคะ น้ำผักผลไม้สดนะคะ ก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ที่ช่วยกำจัดสิ่งแปลกปลอมนะคะ ที่เข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ และผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะคะ วิตามินซีนะคะจะสามารถปกป้องนะคะ ป้องกันหวัดได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของซุปไก่ร้อนๆนะคะ ก็จะช่วยลดอาการไอ อีกทั้งยังให้พลังงานและโปรตีนแก่ร่างกายด้วยนะคะ รวมไปถึงการดื่มน้ำมากๆ ก็ช่วยในการลดอาการเจ็บคอได้ และที่สำคัญนะคะ ขิงค่ะ ยังจะช่วยขับเหงื่อแล้วก็ออกฤทธิ์แก้หวัดได้ด้วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลและสาระดีๆ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลของเราในวันนี้นะคะ มาจากโรงพยาบาลสองแควนะคะ ที่ให้สาระดีๆกับเราในวันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ